สวัสดีค่ะมาพบกับสาวย่าพากินนะคะวันนี้สาวย่าจะพามากิน แกง ไข่มดแดงใส่ผักหวานค่ะนะคะก่อนจะมาแซ่บๆกับสาวย่าสาวย่าก็ฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe สาวย่าด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวย่านะคะสาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะทุกคนคะสู้ๆนะคะการ์ดอย่าตกนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะไปไหนมาไหนก็เดินทางโดยปลอดภัยแล้วก็พบเจอแต่สิ่งที่ดีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มาค่ะมากินกับสาวย่า ลากมาค่ะ ยืบเห็นไหมฮะ ยืบเดี๋ยวจะลากอะไรเดี๋ยวจะตกโต๊ะนะฮะนี่นะฮะอันนี้เป็นไข่มดแดงสดสาวย่าแบบ อยากจะกิน feel แบบ เหมือนสมัยสาวย่ายังน้อยๆ กินแบบกับข้าวเหนียวนะ กับข้าวเหนียวใส่น้ำปลาซื่อๆแล้วก็กินโอ้แซ่บหลายตอนเด็กๆนะฮะ ก็อยาก feel ประมาณนั้นนะฮะมาจ้ามากินกับสาวย่าเด้อสุเจ้า อืม อืมถือหมดสม เดี๋ยวนี้บางสิ่งบางอย่างสาวย่าก็ จะทำให้ดูเพราะว่า แต่ว่าอาจจะยัง ไม่ดีพอไม่อะไรนะคะก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะมีอะไรก็ แนะนำสาวย่าได้นะคะสาวย่าไม่มีคอนเทนต์อะไรค่ะ ก็อย่าเบื่อกันนะคะก็กินแบบชีวิต ในชีวิตประจำวันเพราะสาวย่าอยู่คนเดียว อืม วันนี้กินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนสาวย่าแบบ พยายามที่จะ ทำให้มันดีจน โทรศัพท์เก่ามันไม่ดีไงคะ ก็เลยความจำเต็มอะไรเต็ม เอา iPad ก็ตั้งยากอะไรยากสาวย่าก็เลยตัดสินใจซื้อโทรศัพท์ใหม่ค่ะ <laughs> ซื้อเอาแบบเยอะๆหน่อยอืม อืมแซ่บเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ จริงๆมันต้องใส่ก่อน เอ่อ ใบยะนางใช่ไหมคะ สาวพอสาวย่าเฮ็ดแล้วมันยังแล้วบอก ไปเห็นใบยะนางอยู่ในตู้เย็น โอ้ยเนาะวะ สาวย่ากะ ตัวจริงกะอ้วนๆเต๊ะๆอ้วนๆเตี้ยๆค่ะ อืม ถ่ายก็ความยาวก็ คงจะ ไม่เยอะ อืม เพราะว่า มันบ่มีคอนเทนต์อย่าง อืม คนเขาก็ ไปเบิ่งช่องที่มันแบบไอ้นี่เนาะ <laughs> แต่สาวยากอะ อยากเฮ็ดของสาวย่านะ จะบ่เป็นหยังสาวย่าก็ค่อยๆเฮ็ด ไปอืมอย่างน้อยก็ เฮ็ดให้ผู้เจ้าเบิ่ง อืม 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 สาวย่ามักไข่ไข่มดแดงดิบ อันนี้ ภาษาไทยเรียก เห็ดหูหนู บ้านสาวย่าฮ้องบ่า เห็ดกระตัน อืม ผักหวานซื้อมาสองกรัม ใส่หมดเลย เพราะว่าผักหวานมันไว้โดนบ่ได้เนาะ มันไว้แล้วแบบ เขาเรียกเลยนะ ใบมันร่วง น้ำปลานี่อร่อยอร่อยอ่ะ เขาฮ้องออกป่ะบ่ได้โฆษณาเด้อแต่แซ่บ น้ำปลาไอ้ เป่าฮื้อ มีน้ำปลาอยู่จักชนิดตอนนี้สาวย่า เป่าฮื้อ นะเอ่อ ทิพรสแล้วก็แม่พลอย อีกอันหนึ่งยี่ห้ออย่างบ่จัก ซื้อมาแต่แถว แถวไหนวะ อ่างทองหรือไสเนี่ย แล้วอีกยี่ห้อหนึ่งก็ ที่มีปลานะคะเขาเรียกอะไรเชฟบ่เรียกจังไหนบ่จัก นี่ประมาณสี่ห้ายี่ห้อเนี่ย แต่สาวย่ามัก เป่าฮื้อค่ะ กับ แม่พลอยรองลงมา ไปละสาวย่าไปละ เดี๋ยวสาวย่าไปกินต่อ หลังกล้อง ก่อนจากกันก็ ฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมโอเคค่ะคลิปหน้ามาเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย